คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์พิธีทำบุญของฮายอาภาพรเลขลอยเด่น ตรงเลขเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะ กรองลูกทุ่งขวัญใจคนชอบตัวเลขนะคะ เปิดเลขเด็ดขันน้ำมนต์ลอยเด่นนะคะ ดันไปตรงเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะ คอหวยนี่ร้องว้าวเลยนะคะ หลังจากคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะ ได้ขึ้นบ้านใหม่งวดที่แล้วแล้วก็เฮงไปนะคะ ถูกเนาะๆสี่สิบใบนะคะ ได้เงิน แปดหมื่น บาทนะคะ เจ้าตัวถึงกับขอบคุณเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะคะ ที่ทำให้รวยนะคะ เข้าไปปุ๊บถูกหวยปั๊บเลยนะคะ และล่าสุดนะคะ คุณฮายอาภาพรนะคะ ได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวเปิดเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ขณะพระกำลังสวดทำบุญพร้อมข้อความระบุว่าอนุโมทนาสาธุนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดขันน้ำมนต์ที่คุณฮายอาภาพรเขาไปทำบุญนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ บรรดาแฟนหวยเข้ามาอนุโมทนา สาธุ บุญพร้อมกับส่องเลขเด็ดกันคึกคักนะคะ บางคนเห็นเลขตรงกันนะคะ โดยคอมเมนต์รัวๆเห็นสองตัวเด่นชัดเลยนะคะ บางคนบอกว่า สองศูนย์ บางคนบอกว่า สี่สอง บางคนบอกว่า ห้าหนึ่งสอง นะคะ ซึ่งบางคนนะคะบอกว่าขันน้ำมนต์ของคุณฮายอาภาพรเลขที่ลอยเด่นดันไปตรงกับเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขันน้ำมนต์ ของคุณฮายอาภาพรที่ไปทำบุญนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ